สวัสดีครับ ขวัญใจ Channel วันนี้เราก็อยู่ที่สนามยิงปืนอำเภอภูกระดึงครับเดี๋ยวเราจะมาอบรมพื้นฐานกันกับพี่หนูครับผม
อ๋อยังไม่ได้อ่านค่ะติดแต่ยังไม่อ่านนะ
ผู้เชี่ยวชาญด้านปืนของอำเภอภูกระดึงเราครับ ไปชมกันเลย
อ่าวันนี้ขออนุญาตสาธิตนะฮะ จะยิงเพจ ที่ระยะ ยี่สิบห้า เมตร โดย จุดสี่ห้านะครับเลสแบร์
อ่า
ครับผม
ยี่สิบห้า เมตรครับ เพจอยู่ตรงโน้นครับ ระยะไกล เราฟังเสียง โอเคหล่นครับ สองเพจครับ
ตบมือตบมือ
โอเค สามเพจหล่นหมดเลยครับ
เอาแล้วเพจที่สี่ทำไมไม่หล่นน่ะ
ไม่มีค่ะ
อ๋อเหรอคะ
รวดเดียวจบครับเฮีย
สมกับไม่ได้อาบน้ำจริง
สุดยอด
เรียกเข้าสนามค่ะ
อนุญาตครับ เลขเก้าด้วยครับ
โอ้ค่ะ ไม่มือใหม่จริงเหรอ
ก็เคยยิงแต่ปืนอัดลมอัดแก๊สนะครับ
ต้องต้องยกความดีให้ครูแล้วเนี่ย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละผมถึงได้บอกไง
ต้องยกยกความดีให้ครูไง
ผมถึงได้บอกนะว่าผมไม่เชื่อหรอก อันนั้นก็ถือว่าเป็นปืน อันนั้นก็ถือว่ามีพื้นฐาน เพราะว่าเวลาที่สอนเนี่ยสำหรับคนที่เริ่มต้นจากศูนย์จริงๆเนี่ย มันจะมี ท่าทางปฏิกิริยาไม่ใช่แบบนี้
นี่ทุกคนทุกคนจ้ะ
แปดแปดพี่หนูหน่อย
จะเข้าไปก่อน เนี่ย
อ๋อ
ขอ
ไอเขาเรียกอะไรนะคะเนี่ยอันนี้
ผมก็จะเอาสรุป
อ่า
มาเลือกมามา
สรุป รวม อ่า คือ
อ่านั่นแหละ
เคยเคย
ชอบปะ
อันนี้อันนี้แบบจริงเลยนะ เคยยิงปืนมาก่อนไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลย รู้จักปืน รู้จักแค่ไหน มีความชอบอะไรยังไง
เย็นไหมลูก
ศูนย์เลย
ก็ชอบก็ชอบอยู่
เย็น
ประมาณนึงครับ
ชอบเลยนะ แบบผู้ชายทั่วไปนะ
ครับ
คนนะ เป็นผู้ชายทั่วไปก็ชอบปืน
เย็น
ทีนี้มันก็อยู่ที่โอกาสนั่นแหละ
ครับ
ณวันนี้โอเค เรามีโอกาสมาเรียนรู้
ไม่เอา
ผมจะพูดแบบที่ว่าให้มันกระชับที่สุดในระยะเวลาที่สั้น
ฝั่งฝั่ง
ก็คือย่อทุกอย่าง
ด้วย
ครับผม
แต่ไอ้ส่วนที่เป็นหัวใจหลักๆเนี่ย เช่นกฎแห่งความปลอดภัยเนี่ย อันนี้สำคัญ อันนี้จะไม่ย่อ อันนี้จะเน้น จะได้ยินคำหลายๆคำหลายๆประโยคที่ผมจะพูดซ้ำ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  พูดจนรำคาญอ่ะ พูดจนเรียกว่ากลับไปฝันอ่ะ ตื่นมากูก็จำได้ มันท่องเหมือนเราได้ยินเพลงอะไรที่เราไม่ได้ชอบเลยอ่ะ แต่มันได้ยินทุกวันอ่ะจนร้องได้อ่ะ
ครับ
อันนี้สำคัญสำหรับเรื่องกฎแห่งความปลอดภัย เช่น พึงระลึกเสมอว่าปืนทุกกระบอกมีลูกกระสุนอยู่
ครับ
อันนี้ไม่มี ตรงนี้คือรังเพลิง นี่คือช่องใส่แมกกาซีนซองกระสุน เราถอดออกหมดแล้ว
ครับ
แต่เราต้องคิดเสมอว่ามันยังมีลูกกระสุนอยู่ ต้องคิดอย่างนี้เลย ห้ามพูดคำว่า เอ้ยไม่มีไม่ต้องกลัว เอาลูกออกแล้วไม่ต้องกลัวเนี่ย พูดอย่างนี้ไม่ได้นะ มันเป็นคำที่ถือว่าประมาท ให้คุณเป็นเซียนปืนขนาดไหนก็แล้ว แต่ให้เป็นโคตรแชมป์ที่ไหน แต่ถ้าพูดคำนี้เสียเลย
ครับ
ถือว่าคุณไม่เป็นปืนนะ ยังมีความประมาท
ครับ
พึงระลึกเสมอว่าปืนทุกกระบอกมีลูกกระสุนบรรจุอยู่ เนี่ยกฎกฎเหล็ก
ครับผม
ทั่วโลกเหมือนกันเป็นสากล ข้อที่สอง
ยิง
ถ้าเรายังไม่ยิงเนี่ย ห้ามเอานิ้วเข้าแตะไก
ครับ
ปืนบางกระบอกอาจจะมีโกร่งไกไม่มีโกร่งไกก็แล้วแต่นะ อันนี้คือโกร่งไก ตรงนี้คือไก คือห้ามเอานิ้วเข้าโกร่งไก หรือห้าม
ไม่เอา
แตะไก
ไม่เอาไม่เอา
ถ้าเรายังไม่ต้องการจะยิง
ครับ
นะฮะ อันนี้คือข้อหลักๆ กฎแห่งความปลอดภัยมีเป็นสิบเป็นร้อยข้อ แต่ข้อที่สำคัญสี่ห้าข้อแรกเนี่ย อันเนี้ยต้อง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 ให้ขึ้นใจ
ครับผม
ข้อที่สามนี่คือปากกระบอกปืน ลูกกระสุนออกจากทางนี้
ครับ
นะ เพราะนั้นห้ามหันปากกระบอกปืนไปในทิศทางที่ไม่ปลอดภัย
ครับผม
ทิศทางที่ไม่ปลอดภัยอันเนี้ยทุกคนที่จะหยิบปืนเนี่ยต้องมีวุฒิภาวะอยู่แล้ว เพราะนั้นคำว่าทิศทางไหนปลอดภัยไม่ปลอดภัยไม่ต้องถาม มันเป็นสามัญสำนึกใช่ไหมฮะ
ครับ
ชี้ไปอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเขาเรียกไม่ปลอดภัย
ครับ
นะเอาเอายกตัวอย่างเนี่ยเดี๋ยวเขาจะหาว่า <laughs> ลำเอียงชี้ไปอย่างเงี้ยก็คือไม่ปลอดภัย
ครับ
ชี้อย่างเงี้ยไม่ได้อ่านั่นแหละเราเราเอ่อผมจะเลี่ยงคำว่าห้ามชี้ปากกระบอกปืนไปทิศทางที่มีคน ผมจะไม่พูดคำนี้ เพราะว่าถ้าโจรขึ้นบ้าน เราก็ต้องชี้ไปที่
นึกขึ้นมาได้
คน
พี่หนูก็บอกไม่ให้
ใช่
ห้ามชี้ไปที่คนอ้าวมึงโจรอ้าวมึงเป็นคนห้ามชี้ อันนี้ก็โง่เกินไป
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเราก็สามารถสำนึกนั่นแหละว่าทิศทางที่ไม่ปลอดภัยคืออะไรคนสัตว์สิ่งของทุกสิ่งทุกอย่าง เนี่ยสามข้อเนี่ยเป็นกฎแห่งความปลอดภัยหลัก ๆ ซึ่งผมจะพูดซ้ำซ้ำซ้ำส่วนข้อท้ายๆหลังจากนี้ไปเนี่ยมันก็อาจจะมีความสำคัญ หรือที่เราจะต้องเน้นเนี่ยอาจจะลดหลั่นลงไป
แสนเก๋ค่ะ
เช่น
ไม่เป็นไรค่ะ
เราต้องมั่นใจในเป้าหมายที่เราจะยิง
เกินมีแต่ส่วนกลาง
เป้าหมายที่เราจะยิงอย่างเช่นตอนนี้คือเพลทเหล็กหรือเป้าเนี่ย เราจะต้องรู้ว่าหลังจากเพลทเหล็กหรือเป้ากระดาษเนี่ยจะต้องมีสิ่งกำบัง ไม่ให้ปืน ลูกกระสุนปืนเนี่ยทะลุ หรือว่าไปโดนอะไรแล้วฉลับ
ครับ
ทำให้ปืนลูกกระสุนน่ะเปลี่ยนทิศทาง
ครับ
แล้วอาจจะไปโดน กับสิ่งที่เราไม่ไม่พึงประสงค์ที่จะให้มันไปโดนนะอย่างเช่น
คิดว่าลืม
ถ้าเราอยู่บ้านเนี่ย
รอให้รอให้ทวงอยู่คงไม่ทวง
โจรเข้าบ้าน อยู่ในห้องเรายิงยิงยิงเนี่ย เกิดห้องเราเป็นผนังเบา ทะลุไปโดนคนอีกห้องหนึ่ง
ใช่ครับ
อันนี้เราต้อง เราต้องมั่นใจในเป้าหมาย เพราะนั้นไม่ใช่ว่าสักแต่ว่ายิง เราต้องรู้ว่าเฮ้ยมันมีเสาเหล็ก
ออเดอร์เยอะไหม
มันมี
ออเดอร์ลูกค้า
ผนังปูนที่มันอาจจะทำให้ฉลับไปโดนชาวบ้านโดนคนอื่นหรือเปล่า
ที่บ้านเต็มเลยแต่ไม่มีคน
ดังนั้นเนี่ยสี่ข้อเนี่ยเห็นไหม
volume
ส่วนข้อหลังๆจากนี้
ห้าสิบ ห้าสิบ
เช่น
วันนี้ตลก
ห้าม
เราไม่มีห้าสิบเราจะร้อย
ไม่เก็บเอาไว้ในที่ที่เด็กหยิบถึงอะไรแบบนี้ไอ้พวกเนี้ยสามัญสำนึก
จริงๆร้อยเคก็ได้แต่ละเอียด
ครับผม
ยาฆ่าแมลง
อันนี้มันขยัน
ยาสามัญประจำบ้าน
เร่งแล้วมันจะขึ้นเลยแต่ถ้าร้อยมันค่อยๆ
หลาย ๆอย่างมีด เราก็รู้อยู่แล้วว่าไม่ควรเก็บไว้ในที่ที่เด็กเอื้อมถึง
volume
ครับผมใช่
เพราะนั้นอันเนี้ย ก็เป็นกฎแห่งความปลอดภัยแต่เรา
ละเอียดกว่า
ไม่ต้องพูดเราก็รู้
ครับ
สามารถ
อ่าใช่ไหมอันเนี้ยผมถือว่าแบบว่าหลาย ๆ ข้อมันเป็นสามัญสำนึก
มี
ไม่เอา
สามขาห้าขา
แอลกอฮอล์มาผสม
เช้าลูกค้ามาซื้อ
กับ ดินปืน ความหมายก็คือ
เครื่อง อะไร
ในขณะที่เราทำกิจกรรมเกี่ยวกับปืนเนี่ย เราไม่ควรจะไป ยุ่งกับแอลกอฮอล์
ครับ
เราไม่ต้องไปพูดถึงข้อยกเว้น ข้อยกเว้นเดี๋ยวเราไปแอบคุย
ครับ
อืมในส่วนนี้ของการจับนะ
เกือบร้องไห้แล้ว
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือการยิง
ตกลงคนละแสนใช่ไหม
นะอันเนี้ยจะย่อและเพื่อให้มันประหยัดเวลา
เออตีว่า
นะ
ครับ
แสนแหละอะ
อ่าโอเค
ให้มันเรียบร้อยไปเลย
ผมขอดูการจับปืนหน่อย
เออเออเออ
อ่า
โอเค อ่า อันนี้คือไม่เคยจับมาก่อน
ใช่ครับ
อืม
ใช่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 
ผมถือว่าอ่าถนัดขวาใช่ไหม
ครับ
หลับตาซ้าย หลับตาขวาได้ไหมโอเค
อืม
โอเค คืออย่างนี้ การจับขึ้นมาเนี่ย หลายคนพอจับเริ่มต้นปุ๊บ เมื่อกี้เมื่อกี้โอเคละ
เข้าไกลเลย
เมื่อกี้โอเค
ครับ
วางไว้ตรงนี้
เมื่อกี้ยิงไม่ได้หลับตา
ตรงนี้เขาเรียกโครงปืน หรือเฟรมนะไอ้ตรงนี้เขาเรียกสไลด์หรือลำ
ไม่หลับตาข้าง ยิง
ครับ
เลื่อนนะ สไลด์ ทีนี้ อ่ะเดี๋ยวผมจะ
ไม่ได้เล็ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยจะไม่ได้เล็งเดี๋ยวจะปล่อย
ไหนไหนเราไหนไหนเราไปแล้วเอาให้มัน
ไป
ยิงตามความรู้สึก
คุ้มอ่ะเอาให้มันคุ้ม
อ่า
แต่ถ้าเล็งมันหยิบ
คือให้ดู จะได้รู้ว่าปืนมันมีองค์ประกอบหลักๆยังไง ส่วนประกอบนะ อันนี้คือลำกล้อง ลำกล้อง ส่วนนี้คือ
ช่วงปลายเมษาใช่ไหม
รังเพลิง รังเพลิงเนี่ยเป็นส่วนที่กระสุน มันจะป้อนเข้าไป
ครับผม
ป้า
อยู่นี้
เออ ยี่แปดถึงห้าเนาะโอเคป้าถามเขาก่อนนะ
ส่วนเนี้ย ทั้งหมดเนี่ยเรียกว่าความยาวลำกล้องเนี่ยมันเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่ละรุ่นก็จะสั้นยาวไม่เหมือนกัน
ไหนไหนเราจะไปแล้วเอาให้มันคุ้มให้มันเที่ยว
ครับ
นะโอเค
เยอะๆเออแสน
ร้านค่ะครับ ตกลง
อือฮึ
ไอ้ตรงนี้ก็เป็นส่วนประกอบในเรื่องของกลไกรายละเอียด
เขียนป้ายไหม
เอาไว้ค่อยมาเพิ่มเติมได้นะ
ไม่แปดหมื่นกว่ามันยังไม่ได้รวมค่าไกด์ค่าอะไรเอารวมให้มันเสร็จไปเลย อืม
เวลาเราวางเนี่ยเราก็จะวางแบบนี้ คือ
ใช่ใช่ใช่
เราจะต้องไม่เอากระสุนหรือว่าซองกระสุนคาไว้ แล้วเราก็ต้องเปิดลำเลื่อนให้สามารถมองเห็น
ไม่ตอนนั้นมันยังหนาวอยู่ไหมป้า
ครับ
ให้มองเห็นว่ารังเพลิงมันไม่มีกระสุนอยู่
ต้องเตรียมรองเท้าบูทไหม
ถ้าเราวางแบบนี้
ถ่ายรูปมันจะได้
คนก็จะมอง
เออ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 
อ๋อ
ไว้ใครเดินผ่านไปมาข้างหลังเนี่ยจะมองยาก
โอเคนะเดี๋ยวป้าจะได้
เราก็ จะวางแบบนี้ แล้วก็หันปากกระบอกไปในทิศทางที่ปลอดภัย อ่าโอเค จับขึ้นมา
ได้ได้ยี่สิบแปดเมษาถึงห้าพฤษภา
มาทางนี้นิดนึง
ได้ได้ได้
อ่าลองเล็งไปที่ตรงไหนก็ได้
โอเคจ้าจ้าจ้า จ้าจ้า
มือผมแนะนำว่าทำให้เหมือนผม เห็นไหม อ่าสังเกตดู ชี้ขึ้นมาโอเค อันนี้ไม่โดอันนี้นี่ไม่โดอ่าแบบนั้น แล้วฝั่งนู้น เหมือนไหม เหมือนไหมอ่าโอเค
ครับ
ชี้ไปที่เป้า ตรงนี้เขาเรียกยอดศูนย์หน้า
ครับ
ตรงนี้ศูนย์หลัง
ครับ
ผมจะใช้คำว่ายอดศูนย์หน้าเสมอบ่าศูนย์หลัง
ครับ
หมายความว่าส่วนสูงสุดเนี่ย ของศูนย์หน้าเนี่ย ให้ อยู่เสมอ กับ ซ้ายขวาของศูนย์หลังเนี่ย
ครับ
นะ ให้มันเป็นเส้นเดียวกันนะ
อะไรลูก
อ๋อครับ
ส่วนบนสุดนะ
ทำไมหนูกินเผ็ดได้อ่ะ
ให้เป็นเส้นเดียวกัน
ครับ
ป้ายังนึกว่าหนูจะกินไม่ได้อ่ะ
อย่าให้มันล้ำขึ้นมาอย่าให้ชี้เป็นเพราะ
อ๋อ
เก่งจัง
ฉะนั้น
ครับ
ป้ากินได้ก็เผ็ดเลย
ให้เสมอ นะ เวลาที่เล็งทุกครั้ง ให้จัดศูนย์เขาเรียกว่าการจัดศูนย์ให้จัดศูนย์ในลักษณะนี้เท่านั้น
ครับผม
อ่า
น้องอะเผ็ด
ทีนี้ สมมุติว่าเราชี้เป้าเอาเป้าระยะใกล้นี่แล้วกัน
ไม่เผ็ดเลยเหรอ
อันนี้เกินห้าเมตรไปเยอะพอสมควร มาตรงนี้ดีกว่าจะได้ อ่า ตรงนี้เลยแต่อ่ะชี้ไปที่เป้า
ครับ
เป้าซ้ายไปขวาเลือกเลือกเอาเป้าเดียว นะให้จุดศูนย์กลาง ของเป้าอ่ะ อยู่ ตรงไอ้นี่เลยยอดศูนย์หน้า
ครับ
แค่นั้นอ่าทีนี้อันนี้คือการเล็งนะแขนดีแล้วผมจะข้ามไปนะอันนี้คือการพักปืนโดยที่ผมยังไม่ได้บอกแต่ทำถูกโอเค
ครับ
การพักปืนหมายถึงว่าบางทีเราเล็งนานเราเมื่อยเราต้องการพักหายใจ เราก็พักลักษณะนี้ได้
ครับผม
สำคัญคือปากกระบอกปืนเราต้องชี้ไปในทางปลอดภัยเสมอหรือท่านี้ก็ได้ อ่าบางทีต้องการสอบแค่นี้ก็ได้แบบนี้ได้ได้สองอย่างทำถูกแล้วดีแล้ว อ่ะทีนี้ในส่วนของตาข้างบนอย่าเอาพื้นราบเอาพื้นราบเอาพื้นราบอ่ะ เพราะเดี๋ยวจะต้องบอกตั้งแต่หัวจรดเท้า
ครับ
อ่ะยกขึ้นเล็ง อ่าทำดีแล้วลำเคยเคยกาดมวยไหม
เคยครับ
อ่าลองทำท่ากาดมวยดิอ่าเก็บคอกลัวตีนใครเขาจะมาพาดคอเราต้องเราต้องหดคอใช่ไหมกาดมวย
<laughs> ครับ
อ่าแบบนั้นโอเคลำตัวเราต้องทำลำตัวส่วนบนเนี่ยให้มันแบบ นอกจากหดคอแล้วเนี่ยทำหลังค่อมๆนิดๆหลังค่อมๆนิดๆอ่าอย่างนั้นแหละอ่าแต่ไม่ต้องไม่ต้องหดลงมามาก
ครับผม
แล้วลำตัวส่วนบนเนี่ยให้มันอยู่ข้างหน้านิดนึงอย่าเอียงไปข้างหลังนะอ่ะเท้าถูกแล้วประมาณนั้นคือกว้างกว่าหัวไหล่นิดหน่อย
ครับ
เอาประมาณนั้นเลย น้ำหนักลงตรงกลางเข่าไม่ย่อนะอ่ะเล็งไหมโอเคนะวิธีการเล็งผมชักจะไม่เชื่อแล้วว่าไม่เคยจับปืน
<laughs>
อ่ะโอเค นี่ ตรงนี้คือปลดปุ่มปลดปลดแมกกาซีน กดลงไป ใช้นิ้วไหนก็ได้ อ่า อันเนี้ยมันกลไกมันมันถ้ามีกระสุนกระสุนก็เข้ารังเพลิงแล้ว แต่ณตอนเนี้ยเราสามารถที่จะลั่นไกได้นะลั่นไกได้
ครับผม
เพราะนั้นผมจะให้ลองลั่นไกโดยที่ไม่มีกระสุน เขาเรียก dry fire dry fire
ครับ
นะ ก็คือยิงแห้งหรือฝึกลั่นไกโดยที่ไม่มีกระสุน ประโยชน์คือเราจะได้รู้น้ำหนักไก เราจะได้รู้ระยะการเดินไก ปืนแต่ละกระบอกแม้กระทั่งรุ่นเดียวกัน น้ำหนักไกกับระยะการเดินไก feeling ความรู้สึกจะไม่ไม่เหมือนกัน
ครับผม
เราจะต้องคุ้นเคยก่อนก่อนที่จะยิงจริงนะ บางอันนิ่ม บางอันแข็ง เพราะนั้นถ้าเราลั่นอันที่นิ่มมาแล้วมาเจอแข็งเนี่ย มันจะเฮ้ยเมื่อไหร่จะลั่นวะอะไรอย่างเงี้ย
อ้อครับ
เพราะนั้นเราก็ต้องลอง dry fire
ครับผม
เราจะรู้แล้วอ๋ออันนี้น้ำหนักประมาณนี้ เพราะนั้นเวลายิงจริง
เพราะว่าหายไปพร้อมลูกกระสุน
เราจะคุ้นเคยกับมันอ่ะลองเล็งทำทุกอย่างเหมือนกับที่ผมบอกเมื่อกี้ แล้วก็เอานิ้วเข้าโก่งไก
เก้านัด
นิ้วเข้าโก่งไกทันทีเมื่อยกขึ้น ยกครับ อ่าเอานิ้วเข้าไปเลยทันที แล้วค่อยๆดึง ดึงช้าที่สุดเท่าที่จะช้าได้ ดึงเข้ามา ดึงเข้ามาแล้วรักษา รักษาศูนย์ให้มันตรงกับเป้าไว้ อันนั้นคือเขาเรียกกระตุกไก เมื่อกี้นะ คือเล็ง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 อยู่นาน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 แต่พอจังหวะสุดท้ายทำแบบนี้ กระตุกไม่กระตุกทำแบบผมนะ จังหวะที่เราเล็งอยู่เนี่ย ดึงเข้ามา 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 ดูดูดูนิ้วผม ดึงเข้ามา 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 ลั่นเมื่อไหร่ช่างมัน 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 พอลั่นปุ๊บ ให้เอานิ้วออกมาอยู่ในตำแหน่งนี้
ครับผม
แล้วจะยิงใหม่ก็ค่อยเอาเข้าใหม่ อ่ะ อ่ะ ที่เห็นผมทำเนี้ย นี่คือการ reset ไก คือพอเราลั่นไปแล้วเนี่ย เราลั่นได้ครั้งเดียว ถ้ามีลูกกระสุนมันลั่นแล้วมันก็จะเดินระบบให้เรา
ครับ
แต่ตอนนี้ไม่มีกระสุน พอลั่นแล้วมันก็ลั่นได้ครั้งเดียว เราต้อง reset ไกทำแบบนี้ทำแบบนี้ อ่าปล่อยหลุดมือนะนะเราจะเราจะไม่เราจะไม่ส่งมันไปแบบนี้
ปล่อยเลยใช่ไหมครับ
ปล่อยเลยอ่าโอเคทำแบบนี้ สองสามครั้งอ่ะเล็ง ทำไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าอ่าอ่าไดไฟไปอีกสองสามครั้งอ่ะทำทุกอย่างทำตัวบนนึกถึงเลยตั้งแต่ตาลงไปถึงเท้า เดินค่อยๆเดินค่อยๆเดินช้าๆอย่ากระตุกช้าๆเอาดีขึ้นเยอะเลยทีนี้ผมถามหน่อยว่ารู้สึกอะไรบ้างไอ้ตอนที่เดินไกลเนี่ยมันจะมีอยู่สองจังหวะจังหวะแรกมันจะนิ่มมันจะเบา
ครับ
ใช่ไหมรู้สึกใช่ไหม
ครับ
อันนั้นเขาเรียกว่าระยะฟรี บางกระบอกก็ไม่มีนะแต่อ่ะกระบอกนี้รุ่นนี้มันมีระยะฟรีเนี่ย
ครับ โอ
เราดึงเข้ามาพิงกำแพงเลย
้
เขาเรียกว่า มาพิงกำแพงอ่ะภาษาอังกฤษเขาใช้วอลเลย ดึงเข้ามาพอเรารู้สึกหนักเนี่ยหยุดตรงนั้น หยุดหยุดเพื่ออะไรเพื่อจะได้อาจจะกลั้นลมหายใจแล้วก็เน้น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 เดินต่อ แต่ลั่นเมื่อไหร่น่ะ ช่างมัน
ครับ
พอยกขึ้นเอานิ้วเข้าโก่งไกลแล้ว เตรียมพร้อม โดยการดึงระยะฟรีเข้ามาเลย ทำ แล้วหลังจากนั้นน่ะที่บอกว่าหยุดเนี่ยไม่ต้องหยุดนิ้วนะ หยุดหายใจ อ่ะกลั้นหายใจดีกว่าไม่หยุด แล้วค่อยๆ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 ลั่นเมื่อไหร่ช่างมันลั่นเมื่อไหร่ช่างมัน ก็ยังไม่ได้ reset ไกนะ อ่าโอเคตอนเนี้ยเราจะยิงจริงละ ทำทุกอย่างเหมือนกับที่ผมบอกเมื่อกี้ถ้าไม่แน่ใจหยุดถาม
ครับผม
อ่าแล้วเริ่มต้นใหม่นะโอเค
มีสติ ขออนุญาตยิงนะครับ
ลำตัวส่วนบน ไปข้างหน้านี่นะ
อ้าว
นิ้วออกจากกรงไกทันที
เฮ้ย
โอเค
โดนเลยใช่ไหม
ขั้นตอนที่ผม
อยู่ใน
จะพวกนี้คือผมจะทำให้
ขออนุญาตครับ
เก้าด้วยเนาะ
เนี่ยนะอ่ะตอนเนี้ยสองนัด เราจะได้รู้ว่าการยิงต่อเนื่องนะ ของระบบกึ่งอัตโนมัติมันเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวก็ให้ใส่แล้วก็ทำทุกอย่างให้เหมือน อย่างที่บอกเมื่อกี้ที่ซ้อมเมื่อกี้ พอยิงเสร็จให้เคลียร์ปืนแล้วเอามาวาง แล้วก็
ครับผม
จบ อ่ะทำเองเลยครับ เดินออกไป รักษาระดับ ไปไหนวะ
อีท โอเค
เคลียร์ปืน
เคลียร์ปืนถอดแมกกาซีน
เอาไปวางยังไงทิศทางปืนให้ปลอดภัย
เคลียร์ครับ
ผ่านไหมคะ
ต้อง
ผ่านโอ้
อ่าทีนี้ไปชมผลงาน
อนุญาตเข้าสนามครับ
ที่ระยะ แปด เมตร
โอ้
สำหรับการยิงครั้งแรก โอ้โห นี่โชว์หน้าหน่อยนี่นี่เนี่ยคนนี้คนนี้ สุดยอด สุดยอดสุดยอด
บ้า
น้องขวัญจะสมัครกำนัน